เห็นใครฮิตก็ฮิตด้วย วันนี้กบอยากทำไข่เทอร์นาโด นะคะ เป็นไข่แบบเกาหลีที่เขากำลังฮิตกัน น่าทานไหม มันจะมีลักษณะเป็น วงกลมๆนะคะ ด้านบนจะเป็นไข่ข้นที่แบบเป็นเหมือนผ้า แล้วเราก็มาบิดผ้าไว้เป็นเทอร์นาโด เนาะ อันนี้สนุกมาก วิธีการทำนะคะ เริ่มต้นเนี่ย เราตีไข่เลยกบใช้ตะกร้อตีไข่นะ แล้วก็ เพื่อไม่ให้เกิดให้เนื้อมันเนียนนะคะ แล้วก็ปรุงรสกบปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ใครจะใส่น้ำปลาอะไรก็ตามใจนะจ๊ะ ประเด็นสำคัญคือ เมื่อเราตั้งกระทะแล้วใช้น้ำมันเยอะนิดนึง แต่ไม่ใช่ให้ท่วมนะ หมายว่าน้ำมันอะให้เคลือบกระทะ มากพอที่จะ บิดไข่ได้นะเพื่อว่าถ้าน้อยเนี่ย มันจะติดกระทะถ้าเยอะเกินไปมันก็จะอมน้ำมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ในระดับพอดีพอที่จะให้ไข่เนี่ยไหลได้เหมือนผ้าที่เราบิดไว้นะ อพอน้ำมันร้อนแล้วเราใส่ไข่ลงไปพอไข่เริ่มเซ็ตตัวปุ๊บเป็นสีขาวปุ๊บเราเอาเจ้าตะเกียบเนี่ยคีบไข่เข้ามาด้วยกันนะคะตรงกลาง แล้วหมุนกระทะ นะ หมุนกระทะไปอีกด้านหนึ่งค่อยๆหมุนช้าๆไข่จะเริ่มบิดแล้วน้ำไข่ที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะเริ่มไหลออก นึกออกไหมนึกภาพออกไหมปึ๊บนะเสียดายทำอยู่คนเดียวก็เลยอัดวิดีโอไม่ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็พอบิดได้ที่ปุ๊บเบาๆนะอย่าเอาตะเกียบมาไว้ติดกันเกินไปเพราะเดี๋ยวใจกลางไข่จะขาดจะหมุนไม่ได้ นะคะให้มีความห่างช่องไฟเนี่ยอยู่สักประมาณ เกือบๆนิ้วอะ แล้วก็หมุนกระทะเอานะพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็คว่ำลงบนข้าวของเรา ในส่วนของกะเพรากุ้งก็ปกตินะจ๊ะปอกเปลือกผ่าหลังกุ้ง แล้วก็เราก็จะเจียวพริกกระเทียมให้หอมเติมน้ำนิดนึงใส่กุ้งลงไปใส่ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำตาลชิมรสตามชอบปิดไฟฮ่าฮ่าจบแล้ว ชิมชิม ทีนี้ไข่ของเรา จะเป็นลักษณะของไข่ข้น เนาะ ที่ขายตามร้านอาหารดังๆไงเราทำเองด้วยก็ได้ที่บ้าน มันจะได้ความนุ่มละมุน ของไข่ข้นหอมเลยอะแล้วก็นุ่มละมุนแล้วก็มันก็แปลกตาดีกินกับกะเพรากุ้งเด้งๆสุดโคตร วันนี้เล่นเทคนิค